ไฟลาดพร้าวศูนย์ศูนย์สามพร้อมบึงกลุ่มสองศูนย์ศูนย์หก วยี่สิบห้าสนลาดพร้าวตรวจสอบผู้ป่วย ศูนย์ห้าหนึ่งสี่สี่
พ ยาไทยสามหกเปลี่ยน
ผู้ไปสี่หนึ่งเจ็ดเป็น
ไทยสาม วสิบที่เกิดเหตุสองศูนย์สามวแปดต้นต้นเปลี่ยนอาสาสมัครใช้น้ำทำการดับที่เรียบร้อยเปลี่ยน
เข้ารถไฟสามหกสิบแต่สองศูนย์สามในกล่องอาสาสมัครใช้ถังดับเพลิงและน้ำทำความสะอาดในศพเป็นที่เรียบร้อย มาแปดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตรวจสอบสิบหนึ่งสี่ห้า
หัวเฉียวหกศูนย์ศูนย์จากกรุงเทพเป็น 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 กู้ภัยสี่หนึ่งเจ็ดกู้ภัยสี่หนึ่งเจ็ดเรื่องสิเป็นแยกแปลงราม บริเวณแยกแปลงรามหน้าถนนเจริญกรุง ผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายผู้ป่วยหญิงหนึ่งราย กู้ภัยสี่หนึ่งเจ็ดเราไว้ห้าเราฟหัวเฉียว